ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแมวโก้ที่ช่อง Koko Family อีกเช่นเคยนะคะซึ่งคลิปนี้แมวโก้ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับนี่ค่ะ ผักกระสังนะคะ หลายคนอาจจะรู้จักแล้วหรือว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก และบางคนก็อาจจะยังไม่รู้สรรพคุณของเขาว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยมีประโยชน์เยอะเลยนะคะ กระสังเป็นไม้ล้มลุกค่ะพบขึ้นเองตามธรรมชาติทั่วไป กินทั้งต้นเป็นผักสดหรือว่าจะปรุงเป็นยำรสเผ็ดเล็กน้อยก็อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเบต้าแคโรทีนค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายนั้นมีภูมิต้านทาน ต้านมะเร็ง และก็โรคหัวใจขาดเลือดได้ดีมากเลยนะคะ ในตำราเขาเขียนไว้ว่าใบสดเนี่ยเราสามารถนำมาตำแล้วก็ขยี้ใส่น้ำ นำมาทาพวกผื่นคันตามตัวได้ดีมากเลยค่ะและสำหรับสูตรในวันนี้ที่แม่ก็จะชวนทุกคนทำนะคะ สูตรนี้ง่ายมากเลยค่ะ จะช่วยรักษาสิวนะคะ แล้วก็รอยสิว นั่นก็คือนำกระสังต้นสดแบบนี้นะคะ นำมาตำค่ะ และเดี๋ยวเราจะใช้เฉพาะน้ำของเขานะคะ น้ำที่ได้จากการตำเนี่ย จะเป็นน้ำกระสังที่เข้มข้น เราจะนำมาผสมกับว่านหางจระเข้หรือว่าเจลว่านหางจระเข้นะคะทุกคน แล้วก็สูตรนี้ให้ใช้พอกหน้า ล้างหน้าให้สะอาด แล้วเราก็พอกทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือว่าใครจะทำใส่กระปุกไว้ แล้วก็ทาตอนกลางคืนก่อนนอนได้เลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะแม่โก้ใช้แล้วเห็นผลค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองทำดูค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเราก็จะใช้น้ำจากตรงนี้นะคะ บีบน้ำออกมาก็จะได้สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาผสมกับเจลว่านหางจระเข้นะคะทุกคน เราก็จะใส่ปริมาณนะคะ ลงไปหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ น้ำผักกระสังครึ่งช้อนชา เราก็ใส่เจลว่านหางจระเข้ลงไปครึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะค่ะ แล้วต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำผักกระสังเอาไว้ล้างหน้ากันค่ะ เราจะใช้ผักกระสังนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณแบบในคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่โก้จะใช้น้ำไปประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้ม เราจะต้มให้น้ำพอเดือดนะคะ พอเขาเดือดปุ๊บก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวก็มาทำการกรอง พอเย็นแล้วนะ ปล่อยให้เย็นก่อนแล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ เก็บไว้ล้างหน้าค่ะหรือว่าจะหาขวดสเปรย์มาใส่ไว้ก็ได้นะคะ ค่ะ นี่แม่ก็จะใช้สูตรแรกนะคะ นั่นก็คือสูตรน้ำกระสังกับเจลว่านหางจระเข้นะคะ ที่ผสมไว้เอามาทาลงบนใบหน้าค่ะ เราจะพอกทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือว่าเพื่อนๆจะทาทิ้งไว้ข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยให้สิวแห้งเร็วมาก ยุบเร็วด้วยนะคะ และที่สำคัญรอยจุดด่างดำต่างๆ ก็จะจางลง สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทาให้ทั่วใบหน้าแบบนี้เลย จะทาที่คอด้วยก็ได้นะคะ สำหรับส่วนผสมที่เหลือค่ะ ทุกคนก็สามารถที่จะเก็บใส่กระปุกนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็น เก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เนี่ยแม่โกก็จะหาเป็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะ เทใส่กระปุกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ เอาไว้ใช้ในคราวต่อไปจะได้ไม่ต้องทำบ่อยๆนะคะค่ะทุกคนคะนี้นะคะที่แม่โก้พอกไว้มันก็ ครบเวลาแล้วก็แห้งแล้วนะคะ แม่โก้จะไปล้างนะคะ อันนี้แม่โก้ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราล้างด้วยโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่นะคะ จากนั้นก็ล้างหน้าให้สะอาดเลย แล้วก็ซับหน้าเบานะคะ และอันนี้ก็คือน้ำผักกระสังนะคะ ที่เราต้ม เราก็เอามาใส่ขวดแบบนี้ นะคะ แล้วก็ ก่อนนอนนะคะ เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ฉีด ฉีดให้ทั่วใบหน้านะคะ จากนั้นนะคะ ทุกคนก็ค่อยๆใช้สำลี ซับนะคะ เนี่ยเหมือนโทนเนอร์เลยค่ะ แล้ว ก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ที่เราใช้อยู่ได้เลยนะคะ ค่ะยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมวโก้ด้วยเนาะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของแมวโก้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ